ลุงคะ ไหวไหมคะ มือของใครบางคนกำลังลูบไล้ที่แขนของผม ไออุ่นแปลกหน้าที่ส่งผ่านมาในความมืด นิ้วเรียวนั้นค่อยๆไล่ลงมาจากไหล่ของผม ผมนอนนิ่งกลั้นหายใจไม่กล้าขยับตัว ผมไม่กล้าลืมตา ไม่สิ ผมไม่อยากลืมตาต่างหาก ถ้ามันเป็นฝัน ผมก็ไม่อยากตื่น แต่ถ้าเป็นความจริงผมก็ไม่อยากรับรู้ เสียงลมหายใจของผู้หญิงคนนั้นรินรดอยู่ที่ข้างหู ได้กลิ่นแอลกอฮอล์จางๆ ผสมกับกลิ่นแชมพูที่คุ้นจมูกเป็นกลิ่นหอมที่เคยได้กลิ่นจากที่ไหนสักแห่ง แต่นึกไม่ออกว่าเป็นใคร จังหวะที่ลมหายใจร้อนเผาปะทะหน้าผาก ผมรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟแล่นไปทั่วร่าง ร่างกายของผมที่เย็นเฉียบและด้านชามาตลอด สามปีกำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นทำแบบนี้ ชอบไหมคะ เสียงกระซิบนั้นสั่นพร่าและคุ้นหู ผมพอจะเดาได้ว่าเป็นเสียงใคร แต่ผมเลือกที่จะไม่พิสูจน์ภายใต้ความมืดมิดที่ช่วยปกปิดตัวตน ผมแค่อยากดื่มด่ำกับช่วงเวลานี้ ริมฝีปากของเธอสัมผัสกับปากของผมและผมก็ไม่อาจอดกลั้นได้อีกต่อไป เราโอบกอดกันและกันในความมืดน่าจะประมาณตีสามแสงจันทร์ลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามา แสงสลัวนั้นทำให้ผมเห็นหน้าเธอชัดเจน ลมหายใจผมสะดุด อึก เธอคือคุณออร์เพื่อนบ้านห้องข้างๆนี่เองครับ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวต่อ ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้ช่อง บันทึกหัวใจ ด้วยนะครับใครกำลังรับฟังจากจังหวัดไหน พิมพ์บอกกันได้เลย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อ ลุงชาติ ปีนี้อายุ หกสิบ ปีแล้ว ผมเปิดร้านขายข้าวแกงเล็กๆ หาเช้ากินค่ำไปวันๆ ภรรยาผม ป้าพาเธอจากโลกนี้ไปเมื่อสามปีก่อนช่วงหน้าหนาวครับ โรคมะเร็งตับอ่อนครับ ตอนที่ตรวจเจอก็เกินจะเยียวยาแล้ว หมอบอกว่าอยู่ได้ สาม เดือน แต่เธอก็อยู่ไม่ถึง สองเดือนก็จากไปแล้ว ผมได้แต่มองภรรยาที่ผอมลงเรื่อยๆบนเตียงโรงพยาบาล ร้องไห้ทุกวัน เราอยู่กินกันมา สามสิบสาม ปีเจอกันตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด อยู่ด้วยกันจนถึงอายุ หกสิบ ไม่น่าเชื่อเลยว่าผมต้องเหลือตัวคนเดียว ตอนจัดงานศพเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้าน จะอธิบายความเงียบงันนั้นยังไงดีนะ วินาทีที่เปิดประตูคอนโดเข้ามา แล้วรู้ตัวว่าไม่มีใครให้พูดคำว่า กลับมาแล้วนะ อีกต่อไป ห้องนั่งเล่นยังเหมือนเดิม ห้องครัวก็เหมือนเดิม แต่ทุกอย่างกลับดูว่างเปล่าไปหมด ผมยังเปิดร้านข้าวแกงต่อไปเพราะทำมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว ถ้าไม่ทำคงยิ่งฟุ้งซ่าน ตื่นตีห้าครึ่งมาเตรียมจ่ายตลาด เปิดร้าน เก้าโมงปิดสองทุ่ม แล้วกลับบ้านวนเวียนอยู่แบบนี้ ลูกค้าก็น่ารักครับ ทุกคนรู้เรื่องของผม ก็จะคอยบอกว่า ลุงชาสู้ๆนะ อยู่คนเดียวต้องกินข้าวให้ตรงเวลานะ ขอบคุณครับแต่มันก็ยิ่งทำให้เหงา เพราะคำปลอบใจพวกนั้นมันตอกย้ำว่าผมเหลือตัวคนเดียวจริงๆ ลูกชายผม เจ้าเอก เป็นนักดับเพลิงครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีทำงานเป็นกะทำงานสองวันหยุดหนึ่งวันวันหยุดเขาก็ไปหาแฟนบ้างไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง แวะมาหาบ้าง แวะมาหาบ้าง พ่อกินข้าวยัง นานๆทีเขาจะแวะมาดูว่าในตู้เย็นมีกับข้าวไหมเป็นเด็กดีครับแต่ความเหงาที่ลูกช่วยบรรเทากับความเหงาที่ภรรยาเคยเติมเต็มมันคนละอย่างกัน กลางคืนคือช่วงที่ทรมานที่สุดปิดร้านกลับมาอาบน้ำนอนเตียงข้างๆมันว่างเปล่าเหลือเกิน ที่ตรงนั้นเคยมีคนนอนเคียงข้างมา สามสิบสาม ปีตอนนี้มันเย็นเฉียบเปิดทีวีทิ้งไว้ก็ช่วยอะไรไม่ได้มีแต่เสียงแต่ความเหงาไม่หายไปเวลาผ่านไปสามปีเขาว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งแต่ความเหงามันไม่หายไปตามกาลเวลาเลยครับแค่ชินชาขึ้นเท่านั้น ชินกับการกินข้าวคนเดียวนอนคนเดียวกลับมาเจอห้องว่างเปล่า แต่ความชินไม่ได้แปลว่าไม่เหงานะครับผมเจอ คุณอครั้งแรกเมื่อประมาณสองปีก่อนคอนโดที่ผมอยู่เป็นตึกเก่าสูงสิบสองชั้นผมอยู่ชั้นเจ็ด คุณอรอยู่ห้องติดกันเลย เจอกันตรงทางเดินก็แค่ทักทาย สวัสดีครับอากาศดีนะครับแค่นั้นตามมารยาท คุณอรน่าจะอายุห้าสิบแปดปีอ่อนกว่าผม สองปีมีริ้วรอยบ้างแต่ยังดูดีแต่งตัวเรียบร้อยผมเผ้าหวีเรียบเสมอ ได้ยินว่าสามีเป็นลูกเรือเดินสมุทรท้อนออกเรือที สามถึงสี่ เดือนกลับมาพักเดือนหนึ่ง เท่ากับว่าปีหนึ่งแกอยู่คนเดียวส่วนใหญ่คงเหงาน่าดู ตอนรู้เรื่องผมคิดแบบนั้นสามียังอยู่แต่ต้องห่างกันนานขนาดนั้นก็ไม่ต่างกับอยู่คนเดียวหรอกแต่นั่นก็เรื่องของชาวบ้านลำพังความเหงาของผมเองก็หนักหนาพอแล้ว นานๆทีแกจะแวะมาซื้อข้าวแกงที่ร้าน ลุงคะเอาพะแนงหมูถุงหนึ่งค่ะ เสียงแกนุ่มนวลเรียบร้อยพอตักใส่ถุงให้ แกก็ไหว้ขอบคุณแล้วเดินจากไปอีกไม่กี่วันก็มาใหม่แค่นั้นครับเพื่อนบ้านธรรมดาแต่บางทีเวลาเห็นคุณอรผมจะรู้สึกแปลกๆเหมือนสัมผัสได้ถึงความเหงาแบบเดียวกันเวลาเห็นแผ่นหลังแกเดินไปจ่ายตลาดคนเดียวหรือขึ้นลิฟต์คนเดียวมันดูอ้างว้างชอบกลหรือผมอาจจะคิดไปเองเพราะตัวเองเหงาเลยมองคนอื่นเหงาไปด้วยมั้งครับวันนั้นร้านยุ่งมากเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ อากาศดีลูกค้าแน่นร้านตักแกงจนมือระวิงกว่าจะปิดร้านเก็บของเสร็จก็ สามทุ่มกว่ากลับมาถึงบ้านก็ไม่มีใครเป็นเรื่องปกติเพราะวันนี้เจ้าเอกเข้าเวรอาบน้ำเสร็จเปิดตู้เย็น มีกับข้าวเหลือจากเมื่อวานนิดหน่อยแค่ผักกาดดองกับแกงจืดไม่มีแรงจะอุ่นข้าวกิน เลยตัดสินใจดื่มเบียร์แทนเดินไปร้านสะดวกซื้อซื้อเบียร์กระป๋องยาวมา สี่ กระป๋องกลับมานั่งโซฟาเปิดทีวีเปิดกระป๋องดังแก่รักความเย็นแผ่ซ่านถึงมือจิบแรกบาดคอแล้วตามด้วยความสดชื่นทีวีฉายรายการตลกดาราวัยรุ่นหัวเราะกันเสียงดังแต่ผมไม่ได้ยินเนื้อหาเลย ได้ยินแค่เสียงหมดกระป๋องแรกเปิดกระป๋องสองเริ่มมึนหัวช่วงหลังไม่ค่อยได้ดื่ม เลยเมาง่ายหมดกระป๋องสาม หนังตาเริ่มหย่อนนอนดีกว่าเอาเบียร์กระป๋องที่สี่แช่ตู้เย็นแล้วเดินเข้าห้องนอนถอดเสื้อผ้ากองไว้ล้มตัวลงนอนทั้งที่ยังไม่ปิดไฟนอนมองเพดานพาจ๋าเผลอเรียกชื่อเมียออกมา เวลาเมาชอบเป็นแบบนี้ ควานมือไปข้างตัว เจอแต่ความว่างเปล่า แล้วก็หลับตา ผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ กึ่งหลับกึ่งตื่น ได้ยินเสียงประตูดิจิตอลดัง ตีด ตี ตีด ตีด ประตูเปิด เจ้าเอกเหรอ นึกว่าลูกชายเลิกเวรแล้วแวะมา บางทีเลิกงานดึกมันก็มานอนด้วยเลยไม่ได้สนใจ นอนนิ่งอยู่บนเตียง ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินผ่านทางเดินเข้ามาในห้องนอน ประตูค่อยๆเปิดออก มีคนเข้ามา ในความมืดเห็นเป็นเงาตะคุ่มๆเป็นผู้หญิง ไม่ใช่เจ้าเอก ใคร พยายามจะพูดแต่เสียงไม่ออก เพราะทุดแอลกอฮอล์หรือความง่วง ร่างกายขยับไม่ได้ดังใจ ผู้หญิงคนนั้นเดินมาที่เตียง นั่งลงที่ปลายเตียง เตียงยุบยวบลง ไหวไหมคะ เสียงกระซิบคุ้นหูแต่ก็ไม่แน่ใจ ผมไม่ตอบตอบไม่ได้ แยกไม่ออกว่าฝันหรือจริง มือเธอแตะขาผม อุ่น สัมผัสหนุ่มโนวนสัมผัสจากผู้หญิงที่ไม่ได้เจอมา สาม ปีร่างกายผมตอบสนองทันที เหมือนน้ำแข็งที่เกาะกุมใจมา สาม ปีเริ่มละลาย เธอขึ้นมาบนเตียงนอนลงข้างผม กลิ่นแชมพูหอมๆกับกลิ่นเหลาจางๆมืออุ่นวางทาบที่อกซ้าย เธอคงรู้สึกได้ว่าใจผมเต้นแรงแค่ไหน ผมหลับตา ไม่มองไม่พิสูจน์ปล่อยให้มันเป็นไป เสื้อผ้าถูกปลดเปลื้อง ลุงคะ เธอกระซิบข้างหู ลมหายใจร้อนเผา ไหล่เนียน เอวคอด หน้าท้องอุ่น ทุกอย่างแปลกใหม่แต่โหยหา แล้วเราก็หลอมรวมกันในความมืด ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ อาจจะ สามสิบ นาทีหรือเป็นชั่วโมง ไม่รู้วันเวลารู้แค่ไออุ่นและเสียงลมหายใจ พอทุกอย่างจบลง เรานอนเคียงกันมองเพดาน มีแค่เสียงหอบหายใจ ขอบคุณค่ะ เธอพูดเบาๆน้ำเสียงสงบ ผมยังหลับตา ไม่อยากให้ช่วงเวลานี้จบลง แสงจันทร์ส่องผ่านม่านเข้ามา ผมหันไปมอง เห็นหน้าเธอชัดเจน วินาทีนั้นลมหายใจผมสะดุด คุณอรเพื่อนบ้านห้องข้างๆนี่เอง ไม่อยากเชื่อเลย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คุณอรเองก็ลืมตาขึ้นมา สบตาผม วินาทีนั้นหน้าเธอซีดเผือด คุณอรลุกพรวด ดึงผ้าห่มมาคลุมตัว ตาเบิกโพลงปากสั่นระริกตายแล้ว ที่นี้ เสียงคุณอรสั่นเครือ ตกใจสุดขีด ผมเองก็เริ่มสราง เข้าใจสถานการณ์แล้ว คุณอรคงเข้าผิดห้อง คุณอร ตายแล้ว ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ คุณอรลนลานควานหาเสื้อผ้าในความมืดมือไม้สั่นจนใส่แทบไม่ถูกรหัสประตูเหมือนกัน คงกดเข้าผิดห้อง ผมถึงบางอ้อ รหัสประตูดิจิตอลคอนโดนี้ตั้งค่าโรงงานมาคล้ายๆกัน บางทีเมาๆก็กดผิดได้ดื่มมาเยอะ มึนไปหมด ขอโทษจริงๆค่ะ คุณอรแต่งตัวเสร็จ รีบเดินไปที่ประตู คุณอรผมเรียกแต่เธอไม่หันกลับมา เปิดประตูวิ่งออกไป ได้ยินเสียงประตูปิดดังปัง แล้วเงียบกริบ ผมนอนนิ่งมองเพดาน มึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณอรเหรอ ผมพึมพำ เพื่อนบ้านที่แวะมาซื้อแกงคนนั้น แม้จะตกใจแต่ลึกๆกลับรู้สึกแปลกๆไม่ใช่ความรู้สึกแย่บอกตรงๆว่ารู้สึกดีด้วยซ้ำไอ้อุ่นแรกในรอบสามปีแต่ก็อดห่วงไม่ได้คุณอรคงตกใจน่าดูจะมองหน้ากันยังไงต่อไป คืนนั้นผมนอนไม่หลับยันเช้า วันรุ่งขึ้นเปิดร้านตามปกติ เตรียมของทำกับข้าว แต่ในหัวคิดวนเวียนเห็นแต่ภาพเมื่อคืน เสียงคุณอรสัมผัสไออุ่นมันชัดเจน ลุงค่ะเอาแกงเขียวหวานถุงหนึ่งค่ะเสียงลูกค้าปลุกผมตื่นเงยหน้าขึ้นมองคุณอร ยืนหน้านิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยตกใจเมื่อคืนหายไปหมดอะครับผมมือสั่นทำตัวไม่ถูกคุณอรสบตาผมแน่วแน่แววตาสงบแล้วยิ้มมุมปากนิดๆลุงคะแกงร้านลุงให้เครื่องเยอะดีนะคะอรชอบหน้าผมร้อนวูบไม่รู้ว่าหมายถึงแกงจริงๆ หรือหมายถึงเรื่องอื่นแต่แววตานั้นมันฟ้องครับขอบคุณครับผมตักแกงยื่นให้ มือสัมผัสกันไฟช็อตแปลบทานให้อร่อยนะครับขอบคุณค่ะคุณอรรับแกงแล้วเดินออกไปก่อนพ้นประตูหันกลับมาสบตาแล้วยิ้มรอยยิ้มนั้นไม่ใช่ยิ้มธรรมดา เป็นยิ้มของผู้สมรู้ร่วมคิดวันนั้นทั้งวันผมใจลอยคิดถึงแต่คุณอพอปิดร้านสองทุ่มโทรศัพท์ดังขึ้นเบอร์แปลกฮัลโหลลุงคะ อรเองนะคะเสียงนุ่มนวลเรื่องเมื่อคืนขอโทษนะคะอรเมาจริงๆไม่เป็นไรครับผมไม่ถือ เงียบไปอึดใจได้ยินแค่เสียงลมหายใจแต่ว่าคุณอรพูดต่อเสียงเบามันก็ ไม่แย่นะคะหัวใจผมเต้นโครมคราม ผมก็เหมือนกันครับ ผมตอบ เงียบกันไปอีกพักแต่เป็นความเงียบที่เข้าใจกัน งั้น ไว้เจอกันนะคะ ครับไว้เจอกัน วางสายแล้วผมยืนนิ่งเหมือนคนหนุ่มเพิ่งมีความรักอายุหกสิบแล้วยังตื่นเต้นได้ขนาดนี้คืนนั้นกลับมานอนคิดมันผิดไหมนะ คุณอรมีสามีผมก็เพิ่งเสียเมียแต่เสียงหนึ่งในใจก็แย้ง เราต่างก็เหงานี่นาสามีคุณอรไม่อยู่เกือบทั้งปีผมก็อยู่คนเดียวปลอบใจกันผิดตรงไหนคำตอบไม่มี มีแต่เสียงคุณอรวนเวียนในหูมองดวงจันทร์นอกหน้าต่าง คิดในใจ เมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกนะหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งผมเจอคุณอรที่ร้านสามครั้งสายตาที่มองกันมันเปลี่ยนไป เวลาทอนเงินมือสัมผัสกันใจเต้นแรงสายตาคุณอรบอกว่ารออยู่นะ คิดถึงนะบางทีเจอกันหน้าลิฟต์ก็ทักทายปกติ สวัสดีค่ะลุงสวัสดีครับคุณอรคนนอกดูไม่ออกแต่เรารู้กัน เย็นวันหนึ่งปิดร้านเสร็จกำลังถูพื้นมีเสียงเคาะประตูคุณอรยืนอยู่ ร้านปิดแล้วนะครับผมบอกแต่สายตาแกสื่อความหมายคืนนี้ดื่มเบียร์ด้วยกันไหมคะ ที่ห้องลุง คุณอรหน้าแดงก่ำ ถามตรงๆแบบนี้คงอายน่าดู ผมใจเต้นแรง เหงื่อซึมมือ ครับได้ครับงั้นห้าทุ่มนะคะสะดวกไหมผมพยักหน้าคุณอรเดินกลับไป ผมยืนอึ้งรีบกลับบ้านทำความสะอาดห้องชุดใหญ่อาบน้ำโกนหนวดพรมน้ำหอมที่เมียเคยซื้อให้รอเวลาห้าทุ่มตรงเสียงประตูดิจิตอลดังติดใจผมแทบหลุดออกมา คุณอรเดินเข้ามาใส่เสื้อยืดกางเกงยีนสบายๆมัดผม ไม่แต่งหน้าดูเป็นธรรมชาติน่ามองเรานั่งโซฟาข้างกันไหล่ชนไหล่เปิดเบียร์ชนแก้วแกรักต่างคนต่างจิบ บรรยากาศเงียบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกอรไม่เคยทำแบบนี้เลย กับคนที่ไม่ใช่สามี คุณอรเสียงสั่นมือเย็นเฉียบผมก็เหมือนกันครับนอกจากพาแล้วพอพูดออกมาถึงรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ผิดศีลธรรมไหม บาปไหม แต่ความโหยหามันมากกว่าคุณอรน้ำตาคลอเราทำผิดไหมคะ ผมนิ่งคิดผมไม่รู้รู้แต่ว่าเราเหงาเหมือนกันปลอบโยนกันคงไม่เลวร้ายนักหรอกครับคุณอรพยักหน้าอรเหงามากสามีไม่ค่อยอยู่ ลูกก็แยกย้ายไปหมด อยู่บ้านคนเดียวเหมือนจะบ้าตาย ฟังแล้วจุกอก ผมเข้าใจดีจับมือคุณอรไว้แน่น เรามาดูแลกันนะไม่ต้องคิดมากแค่คนเหงาสองคนให้ความอบอุ่นกัน คุณอรถมตัวเข้ามาซบไหล่นุ่มกลิ่นหอมที่คุณเคยเรียกว่าชาเฉยๆก็ได้ครับคะ เรียกอรนะเสียงเรียกชื่อหวานจับใจเรากอดกันแนบแน่นจูบกันอย่างโหยหา แล้วพากันไปที่ห้องนอนคราวนี้เปิดไฟอยากเห็นหน้ากันชัดๆคุณอรสวย สวยสมวัยริ้วรอยแห่งกาลเวลาก็ดูงดงามสวยจังครับผมชมจากใจ คุณอรขำโกหกแก่แล้วไม่ครับสวยจริงๆ เราบรรเลงเพลงรักกันอีกครั้ง คราวนี้เนิบนาบ อ่อนโยนสุขสม เสร็จแล้วนอนกอดกัน ขอบคุณนะพี่ชาร์ตที่รับอรไว้ ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณ คุณอรหลับคาอกผม ตี สอง คุณอรตื่น ต้องกลับแล้วค่ะ แน่นอนเธอมีสามีจะมานอนค้างอ้างแรมไม่ได้ อาทิตย์หน้าสามีจะกลับมาไหม ผมถาม ยังค่ะ อีกหลายเดือน ช่วงนี้อรจะมาหาบ่อยๆนะคะ สักอาทิตย์ละสองถึงสามครั้งหัวใจผมพองโต อาทิตย์ละสองถึงสามครั้ง แปลว่าเราจะคบกันจริงๆจังๆเหรอความสุขท่วมท้นแต่ก็มีความกังวลลึกๆจะจบลงยังไงนะจากนั้นคุณอระก็มาหาตามสัญญา ห้าทุ่มคืนที่เจ้าเอกไม่อยู่กลางวันเป็นเพื่อนบ้านกลางคืนเป็นคนรัก เราดื่มเบียร์คุยสัพเพเหระเรื่องดินฟ้าอากาศ เรื่องร้านเรื่องกับข้าวมันมีความสุขที่ได้แชร์ชีวิตกับใครสักคนความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆบางวันคุณออนทำแกงส้มมาให้ทำน้ำพริกมาฝากพี่ชาติอยู่คนเดียวกินแต่ของร้านตัวเองเบื่อแย่รสมือคุณออไม่เหมือนผ่าแต่ก็อร่อยอร่อยแบบมีคนใส่ใจผ่านไปสองเดือนเราสนิทกันเหมือนคู่รักที่คบกันมานานแค่มองตาก็รู้ใจ คืนหนึ่งคุณอรมาเร็ว สี่ทุ่มวันนี้คิดถึงอยากมาเร็วคำพูดนั้นทำผมละลาย นั่งดื่มเบียร์กันคุณอรซบไหล่พี่ชาติแบบนี้มันจะไม่ดีเหรอ อะไรครับอรกลัวกลัวจะรักพี่มากขึ้นเรื่อยๆใจผมกระตุกรักก็ไม่เห็นเป็นไรนี่แต่มันผิดอรมีสามีแล้วคุณอรจับมือผมแน่นพี่รู้ไหมโอรไม่ได้มีอะไรกับสามีมา สองปีแล้วผมตาโตเขากลับมาก็เหนื่อยนอนอย่างเดียวโอรเหมือนอยู่คนเดียวเหงาเหลือเกิน คุณออนร้องไห้ ผมกอดปลอบ พี่เข้าใจ พี่อยู่นี่แล้ว คืนนั้นเราคุยกันยันเช้าปรับทุกข์แบ่งปันความเจ็บปวดความสุขผ่านไปสามเดือน เย็นวันนั้นปิดร้านเสร็จแวะซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านจะซื้อเบียร์กับผลไม้ เดินไปที่ลานจอดรถเห็นรถเก๋งสีดำจอดอยู่ แสงไฟส่องพอเห็นคนข้างในที่นั่งข้างคนขับเสื้อลายดอกตัวนั้นคุณอ เมื่อเช้าเพิ่งเห็นแกใส่ส่วนคนขับผู้ชายใส่สูทดูภูมิฐานอายุราวๆห้าสิบกลางๆนั่นมันเสี่ยชัยนายหน้าค้าที่ดินแถวนี้ผมรู้จัก แกเคยมากินที่ร้านภาพที่เห็นทำเอาเข่าอ่อนสองคนนั้นกำลังจูบกัน ไม่ใช่จูบธรรมดาแต่ดูดดื่มดูคุ้นเคย เสี่ยชัยลูบแก้มคุณอรคุณอรหลับตาพริม สีหน้าแบบเดียวกับที่อยู่กับผม ตะกร้าในมือแทบร่วงผมหลบมุมแอบดูหัวสมองขาวโพลนมือสั่นระริกไม่ใช่แค่ผมคนเดียวสินะความเจ็บปวดแล่นพลาน ที่ผ่านมาคำหวาน คำว่ารักคำว่าคิดถึง พูดกับเสี่ยชัยเหมือนกันไหมกลับมาถึงบ้านด้วยความมึนงงนั่งดื่มเบียร์ย้อมใจกระป๋องแล้วกระป๋องเหล้าความโกรธปะทุขึ้นมาโดนหลอก ผมมันน่าโง่สี่ทุ่มคุณอรส่งข้อความมา วันนี้ห้าทุ่มไปหานะคะ ผมไม่อ่านไม่ตอบ ห้าทุ่มประตูเปิด คุณอรเดินเข้ามายิ้มร่าพี่ชาตี เป็นไรคะ ไม่ตอบไลน์ ผมนั่งหน้าบึงแดงก่ำด้วยฤทธิเหลา เสี่ยชัย สนิทกันดีนี่คุณอรหน้าซีดเผือดพี่ พี่รู้เห็นคาตาที่ลานจอดรถจูบกันดูดดื่มเชียว ผมตะคอกเสียงดังลั่นห้องผมเป็นตัวอะไรสำหรับคุณ ของเล่นแกเหงาเหรอ ไหนบอกรักผมคนเดียวคุณอรตัวสั่นน้ำตาไหลพรากพี่ชาติฟังอรกร ไม่อยากฟังออกไป ออกไปให้พ้นผมไล่ตะเพิดคุณอร้องให้โฮ วิ่งออกจากห้องไป หลังจากนั้นคุณอรก็หายไปไม่มาร้านไม่มาหา ผมเองก็ยิง ไม่ทักไป แต่ใจมันเจ็บ เจ็บเจียนตาย ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ ความโกรธเริ่มหาย เหลือแต่ความเหงาที่ทวีคูณกลับมาอยู่คนเดียวอีกแล้วทรมานกว่าเดิมซะอีกเพราะเคยมีความสุขมาแล้วยิ่งคิดถึงยิ่งโหยหาเรามันโง่ไล่เขาไปทำไม เริ่มโทษตัวเองเขาจะมีใครก็ช่างอย่างน้อยเขาก็มาหาเรานี่นา ยอมเป็นตัวเลือกยังดีกว่าอยู่คนเดียวสามอาทิตย์ผ่านไปผมสูบผอมกินไม่ได้นอนไม่หลับ คืนนั้นห้าทุ่มครึ่งประตูเปิดคุณอร เดินโซเซเข้ามา กลิ่นเหลาหึง หน้าแดงก่ำ พี่ชาติ เธอเรียกเสียงเครือผมรีบลุกไปหาคุณอรคุณอรทรุดลงกับพื้นร้องไห้อรขอโทษฮือฮืออรผิดเองที่ไม่ได้บอกผมทรุดลงกอดเธอน้ำตาไหลพรากพี่ก็ขอโทษพี่ใจร้ายเองเรากอดกันร้องไห้อรเหงาเหงาจนคนเดียวมันไม่พอ พี่เข้าใจแล้วพี่ไม่โกรธแล้วกลับมานะคืนนั้นเราปรับความเข้าใจกัน ผมยอมรับความจริงผมไม่ใช่คนเดียวของคุณอ่อนนอกจากเสียชัยยังมีอีกคนค่ะ คุณอรสารภาพเสียงอ่อยผมกัดฟันฟัง ใครครับพี่ทิศที่เจอกันที่วัด สามคน เสียชัยพี่ทิศที่วัดและผมเมียแกเป็นอัลไซเมอร์นอนติดเตียงแกน่าสงสารอรเลยฟังแล้วจุกแต่แปลกที่ความโกรธมันน้อยลง กลายเป็นความเข้าใจในชะตากรรมคนเหงา แล้วพี่ล่ะ รับได้ไหม คุณอรถาม รับได้พี่ขาดอ่อนไม่ได้จริงๆตั้งแต่นั้นมาเราก็กลับมาคบกันผมต้องทำใจแบ่งปันเธอกับชายอื่นและกับไออุ่นอาทิตย์ละสองถึงสามวันบางทีเห็นรอยช้ำที่คอเธอกลิ่นน้ำหอมผู้ชายคนอื่นติดเสื้อเธอมา เจ็บไหมเจ็บแต่ดีกว่านอนหนาวคนเดียว ผมดูแลคุณอรดีกว่าเดิมทำกับข้าวรอนวดให้ เอาใจสารพัดให้เธอรู้ว่าที่นี่อบอุ่นที่สุดวันอาทิตย์หนึ่งผมไปเดินห้างคนเดียวเจอเสียชัย แกเดินมาทัก ลุงชาติคุยกันหน่อยไหม เราไปนั่งร้านกาแฟบรรยากาศอึดอัดผมรู้นะเรื่องคุณอร เสียชัยเปิดประเด็นผมก็รู้เรื่องเสียผมตอบเรียบๆเรามองตากันแววตาของคนหัวอกเดียวกัน เรามันหัวอกคนเหงาเหมือนกันนะลุง แบ่งๆกันดูแลแกเถอะ เสียชัยยิ้มเศร้าๆจับมือผม เคยอย่าเบาๆเป็นอันรู้กัน พันธมิตรแห่งความเหงา เวลาผ่านไปสามปีลูกชายผมเอกแต่งงานผมขึ้นไปงานแต่งที่กรุงเทพใส่สูทตัวเก่งมองลูกเป็นฝั่งเป็นฝาพ่ออยู่คนเดียวเหงาไหม เอกถามด้วยความเป็นห่วง ผมยิ้มไม่เหงาหรอกลูกพ่อมีเพื่อนเยอะไม่ได้โกหกผมมีคุณอรคืนนั้นกลับมาถึงคอนโด ส่งไลน์หาคุณอรกลับมาแล้วนะ คืนนี้มาไหม ไปค่ะ รอแป๊บนะ ตอนนี้ผมอายุ หกสิบสี่ คุณอร หกสิบสาม เรายังคบกันอยู่แบบนี้ ห้า ปีแล้ว สามีแกกลับมาเราก็ห่างกัน สามีไปแกก็มาหา บางทีเสี่ยชัยพาไปกินข้าว ผมก็รอคิววันถัดไป มันอาจจะไม่ใช่ความรักที่สมบูรณ์แบบตามตำรา ไม่ใช่รักเดียวใจเดียวที่สังคมยอมรับ แต่มันคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตชายแก่ๆคนนี้ให้อยู่ต่อไปได้ พระจันทร์คืนนี้สวยเหมือนคืนแรกที่เจอกัน ผมถามคุณอร เสียใจไหมที่มาคบกับพี่ คุณอรซบไหล่ไม่ค่ะ ถ้าไม่มีพี่ อรคงขาดใจตายไปแล้ว ผมกระชับอ้อมกอดพี่ก็เหมือนกัน เราต่างเป็นจิ๊กซอว์ที่ไม่สมประกอบแต่พอมาต่อกัน มันก็พอจะกลบช่องว่างแห่งความเหงาได้บ้าง ขอบคุณทุกคนที่ฟังเรื่องราวของลุงจนจบนะครับ อาจจะดูน่าไม่อาย แย่งเมียชาวบ้าน ยอมเป็นตัวสำรองจะด่าลุงก็ได้ แต่สำหรับคนวัยไม้ใกล้ฝั่ง ความเหงามันน่ากลัวกว่าความผิดชอบชั่วดีครับ ขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์หรือเป็นเพื่อนยามเหงาของใครสักคน ถ้าชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ ใครมีความเห็นยังไง คอมเมนต์คุยกันได้ ขอให้ทุกคนมีความสุข ไม่ต้องทนเหงาเหมือนลุงนะครับ สวัสดีครับ